สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Happy Hog นั่นเองนะครับ วันนี้จะมาเล่น เกม Happy Hog นะคะทุกคน คือเราเนี่ยเล่นมาก่อนหน้านั้นแล้วก็มีหมูหลายตัวแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันครับ โอเคนะครับทุกคน โอ้ ตอนนั้นคือแบบ อืม ตอนนี้เราแปรรูปไปแล้วทุกคน โอ้ my god ข้ออันดับสามเอออัปเกรดไปได้ตอนนี้ นี่คือแบบ อืม โอ้ยอันนี้มันแปลสองชนิดเลย ต้องแปลหมูเป็นพะโล้หน่อยแล้วแหละ แปรรูปอ้าว แล้วพอแปรรูปแล้วหมูของเราก็จะหายลงด้วยนะครับทุกคน เออ ผมว่าผมไปนี่ดีกว่า ผมขอปรับสีโทนแป๊บนึงนะคะทุกคน รู้สึกว่าหนังสือมันแยงตาไม่รู้ โอเค ประมาณนี้ให้มันเห็นชัด โอ๊ย พอดีแล้ว พอดีแล้วจากสีชมพูไปเป็นสีนี้ละ ปรับให้มันเห็นชัดด้วยกันสีแดงแล้วกัน สีน้ำเงินจะเห็นชัดกว่าไหม น้ำเงินเข้มเลย นี่ โอเค เห็นชัดแล้วนะทุกคน มันบางมากเลยอะทุกคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้แล้วก็ ซื้อหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบสองเหรอ เงินมันน้อยไปง่ายซื้อจนเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบสองแล้วจากหนึ่งแสน ภายในพริบตา โอ้ย โอ้ my god ตอนนี้ซื้ออะไรไม่ได้เนี่ย แต่อย่างน้อยเราก็มีอาหารสำรองไว้นะครับ ผมเก็บอาหารไว้ดีกว่าไว้ในยามจำเป็นนะครับ ตอนนี้เงินไม่พอแล้วนะทุกคน ถ้าไม่ถ้าไม่มีเงินก็ปล่อยให้หมูหิวตายไปเลยนะ ตลกมากตอนนี้ อ่าตลกมากทุกคน เก็บเหรียญไม่ได้ด้วยนะ ตอนนี้คือแบบ อืม จะอัปเกรดได้ไหม นี่คือข้อระดับหนึ่งของเรานะครับ ข้อระดับหนึ่งคือยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับทุกคน ข้อระดับสองก็เป็นประมาณนี้นะครับ ข้อระดับสามก็เป็นประมาณนี้นะครับ ข้อระดับสี่โอ้โหยิ่งกว่านะครับ ข้อระดับห้า อันนี้ข้อระดับหกนะทุกคน เอ้ย อันนี้ข้อระดับห้าสูงสุดแล้ว ต่อมานะครับเรามาดูโรงงานแปรรูปบ้านนะครับ ต่อมาเราจะมาย้อนดูกัน อันนี้คือโรงงานแปรรูประดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือโรงงานแปรรูประดับสองนะครับ ที่เราอัปเกรดตอนนี้นะครับ อันนี้คือระดับสามนะครับ อันนี้คือระดับที่สี่ แล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ สุดแค่นี้ ตอนนี้กระเป๋าเรามีอะไร โอเค เกลือทะเลทราย อันนี้เพิ่มโอกาสที่จะทำให้ลูกหมูที่พันธุ์พิเศษ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ อันนี้ก็เกลือทะเลทรายนะครับ อันนี้ก็ เกลือเค็มปีใช้แปรรูปเนื้อหมูทั่วไป อันนี้ก็ เครื่องเทศกลิ่นหอมฉุย ใช้แปรรูปเนื้อหมูทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารของเรานะครับ เพิ่มอัตราการเจริญเติบโตนะครับ บวก ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัมต่อชั่วโมง กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ มีผล สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่มาดูไปดูแฮมเบอร์เกอร์กันครับ โอ้โห แฮมเบอร์เกอร์เยอะสุดเลยทุกคน อันนี้คือซีอิ๊วขาวชั้นดีเลยนะครับ หมักเนื้อก็อร่อย แล้วนี่คือ อืม อะไรนะ เกลือป่นอะไรสักอย่างนี้นะครับ ผมไปดูที่ร้านค้าแป๊บหนึ่ง อันนี้คือ พริกไทยดำนะครับทุกคนที่เราซื้อมา ตอนนี้คือแบบว่าซื้อจนไม่เหลือเงินอะไรแล้วทุกคน ผมต้องปรับตัวหนังสือก่อนเพราะว่าผมต้องปรับตัวหนังสือก่อน Select Font ผมต้องปรับสีก่อน ปรับสีให้มันเห็นชัดที่สุดโดยการเอาเป็นสีแดงนะคะ ปรับเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะคะ เออ สวย ปรับเป็นสีแดงแล้ว โอเคครับ ไปลุยกันต่อเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราไม่มีตังค์ซื้ออะไรแล้วนะทุกคน จะบอกว่าไม่มีตังค์ซื้ออะไรแล้ว อุ้ยนี่ต้องเพอเติมเพย์นี่ไม่เอาไม่เอา โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้ ข้อระดับสาม ข้อระดับสี่ ข้อหมูกาแล็กซี่ ข้อหมูกาแล็กซี่ ตอนนี้ยังเป็นข้อมูลระดับสองอยู่เลยนะครับ อันดับสามยังอัปเกรดไม่ได้เลยสามแสนนะครับ เราตังไปซื้อใจใช้จ่ายอันนั้นหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คืออุ้ยเขามีอันดับกันเยอะแล้วอ่ะ เราดูอันดับที่ย้อยย้อยๆบ้างแล้ว น้อยๆบ้างน้อยๆบ้างเอ้ย อันดับที่เจ็ดไปเหรอเนี่ย โอ้ my god ขอเข้าไปดูอันดับหนึ่งหน่อย อันดับหนึ่งขอเข้าไปดูคนอันดับหนึ่งเลยจะเป็นยังไง โอ้ยกล้องหายกล้องหาย มาแล้วกล้องหาย มาแล้วทุกคน มาแล้วโอ้ยตกใจหมด กล้องหาย แล้วยังมีเสียงปลาล่อปลาล่อมากวนใจเราอีก ต่อมาเราต้องพิมพ์ข้อความใหม่ครับรู้สึกบอกว่าโอ๊ย ตกใจ ผมพิมพ์ข้อความสั้นๆแล้วกันนะครับ อ่ะ เลี้ยงหมู เอาสั้นๆแหละไม่มีเวลาพิมพ์แล้ว เอาเป็นสีเดิมนะครับสีแดงนะครับทุกคน กล้องหายด้วย อู้โอ้โหมีหมูเยอะมาก โอ้ย my god โอ้ยขโมยก็ไม่ได้ ขโมย ขโมยเขาปลดล็อกเขาล็อกขโมยว้าวโอ้ my god หมูทองติดปีก ทำไมบ้านนี้มีหมูทองเยอะจังนี้ โอ้ยกดผิดมันเข้าไปในหมูเยอะ ตกใจหมด ตกใจหมดกลับไปฟาร์มเดิมดีกว่า กลับไปฟาร์มเดิมดีกว่าทุกคน ทุกคนคะอย่าสนายกัน เพราะว่ามันซ้อนกันน่ะมันซ้อนกันเกมนี้ กลับไปฟาร์มเดิมดีกว่าค่ะทุกคน ฟาร์มของเราโอ้ยมีที่อาบน้ำแบบไหนด้วยโอ้โห โอ้ยเป็นกระต้นกระบองเพชรให้น้ำนวดน้องหมูนวดนวดนวด มีที่ให้อาหารมาด้วย ผมปิดเสียงเกมดีกว่านะ เขาไม่ได้เอฟเฟกต์อ่ะ เก็บเหรียญนะครับ โอ้ย เก็บเหรียญพุ่งทีเดียวขึ้นมาเจ็ดร้อยสามสองเลยอะทุกคน อันนี้หมูสโนวี่สวิตตี้ อันนี้หมูลิงอ๋อง อันนี้หมูอะไรนะ อันนี้หมู อะไรไม่รู้ อันนี้หมูขี้อายนะครับ ไม่ใช่หมูขี้อายแต่หมูน้ำตาลน่ารักนะครับทุกคน เพิ่งซื้อมา เพิ่งซื้อมาสดๆเลยนะครับ ก่อนจะมาถ่ายคลิปนั่นเอง เฮ้ย หน่วยทำความสะอาด อันนี้ผู้ดูแลฟาร์ม เอ่อ ภารกิจ เออ ได้สเปรย์ สุดยอดสายเปย์ เออ รับให้หมด เออ อัปเกรดคอก เรียบร้อย อัปเดตโรงงานแปรรูป รับให้หมดจังหวะนี้นะครับ เออ โห ดีใจ ดีใจ เอ้ย นักขุดแห่งปี เฮ้ย นี่ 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 นักเก็บเหรียญ เฮ้ย นี่ นี่ นักเก็บเหรียญอัพอีกเหรอ ฮัลโหล เรารับแล้วนี่ ฮัลโหล เลเวลระดับสิบ รับให้หมดจังหวะนี้ เฮ้ย อัพเลเวล ไม่ไม่มาดูตรง quest เลยเนี่ย มัวแต่ดูแลหมูมาตั้งนานโถเอ้ย สำเร็จ โอเค ค้นหาหมูเบอร์เกอร์ โอ้ยช่วยด้วยมันกระตุก โอ้ โอ้ my god มันต้องใช้ชุบชีวิตแล้วผมว่าไม่มีอันชุบชีวิตเลย ของชุบชีวิตมีไหม จะได้ไปหาซื้อ ปีศาจไข่งู อันนี้ยาชุบชีวิต โอ้ยซื้อเออ เออ จัดไปนะ มีเพชรแล้ว มีเพชรคืนขึ้นมา โอเค ตอนนี้เรามียาเร่งโตระดับสูงแล้วนะครับทุกคน ต่อมานะครับ เราจะเร่งหมูที่น้อยๆหมดนะครับทุกคน น้อยๆหมด เออ ยาเร่งโต อันนี้เราก็ใช้น้ำยานะครับ ยาเร่งโตระดับสูง เย้ โอ้โห เร่งทีเดียวโตเลยเนี่ย โอ้ยกดผิดมันไปกดโดนยาม ใช้น้ำยา เออ ใช้ไอเทม ตอนนี้เหลือตังโทงประมาณเก้านาทีนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไอหมูขี้เล่นเนี่ยมันไม่ชงผสมพันธุ์สักทีเนี่ยฮัลโหล โอ้ยตอนนี้เรามีโอ้ยเมาส์ตก เมาส์ตก ตื่นเต้นกันไปจะเมาส์ตกเลยนะครับทุกคน ต่อมาครับเราก็จะให้กินอาหารเสริมหมูแดง เสียงน่ารักดีแฮะ ต่อมาเรามาดูกันนะคะว่ามันแปรรูปเสร็จยัง ตอนนี้เหลือยี่สิบสี่นาทีแล้วไม่มีเวลาแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราเหลือแต่ยาเร่งโต เออ เร่งโตให้หมด หมูไหนน้องก็น้อย หมูไหนตัวน้อย เราใช้ให้หมด เย้ เอาหมดแล้วโถเอ้ย หมดแล้วนะคะทุกคน เออ ห้าเพชร จัดไป เออ โอ้โห ยี่สิบสองเพชรจำนวนเพชรไม่เพียงพอแฮะ แล้วงั้นเราขายกันละกัน สำหรับวันนี้พอแค่นี้กันนะคะ